โอ้ย อีนี่เอาซะแล้วนี่ โคกแตกเดี๋ยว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 
พยานขับบูสนับสนุนโดย
น้ำปลาร้าแซ่บ น้ำปลาร้าแซ่บเส้น
เอ
เออตอนนี้คือฝั่งบอก
้ย ได้หลายงานเนาะ
เออ อ่ะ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 สิมาเบาได้ อ่ะทุกคนอาจจะแบบว่าเข้ามาเบิ่งแล้วโอ๊ยรำคาญมากหรือว่าอันนั้นแม่โอมมาเป็นอย่างมันจะเป็นตำหุ่งไม่กินไปเลยนะเออตำหุ่งใส่ฝนก่อนเดี๋ยวทุกคนจะตำหุ่งทุกกินนะหลายๆคนอาจจะบอกว่าใส่ฝนตำแซ่บบอก
อืม
อยากจะบอกเลยว่า ใส่ฝนเคยไปตำอายุหารอาหารแล้วลูกค้าคือแบบ
หนี
หนีเออ โอ้โหคือกันว่าเขาหนีเฮ็ดหยังโบโอ้ เดี๋ยวผมเป็นหยังเนาะมันนี่น่ะ
ทั้งหมดขึ้นไหลเห็นไหม
นี่นะมาไว้เป็นขั้นก็ได้ เออมารถได้จับมาแล้วก็ได้
โอเคเอา
อืม
ทุกคนอยากกินรสชาติไปไหนส้มหวานส้มนัวบ่ส้มหวานนัวบ่เฮ้ย เดี๋ยวจะจัดให้ เอามาเอาเอาเอามะเขือนี่บ่
เอาบักเพชรก่อนแล้วแต่มึงมากบักเพชรเอาป่นบักเพชรดิบกับบักเพชรอันนั้นเออใส่ขั้นตอนแรกการตำบักฮุงเนาะการตำบักฮุงที่ดีมึงต้องบัตรระยะใช่ไหม
โอ้ย เออก่อนอื่นเราต้องใส่อ่ามากอันนี้ก่อน
หมักหมัก
มักเพียดมักเพียกก่อน
บักเพชรเออการการตำบักฮุงที่ดีเขาต้องตามแบบมี energy มี
นี่อีโนเมือง
energy โยนโยนสากมึง
เมือง เออจะดีเหรอจะดีเหรอ ห้องหมอแถวนี้ไกลหรือไกล
หนึ่ง
โอ้ย คือเราชำนาญแล้วนะ อ่ะอ่ะต่อไปเนาะ
เดี๋ยว
มากอันนี้ มักหัวกระเทียมเออ
อันนี้ต้องโยนเขาจะเอาอย่างลงเขาต้องโยนขึ้นบ้านให้มันลงมาเออ
เออแม่นว่า โอ้แต่แต่เราไม่ได้ดีลกันแบบนี้นะมึง
เอาใหม่ใหม่
เออ
เออ
เออ เนี่ย
เอาบักเพชรอันนี้ใส่น้ำหามึง บักเพชรนี่ก็โยน
เฮ้ยอันนี้ก็เฮ็ดปานเล็กน้อยหลาย นะอ่ะ
นัวนัววะสัน
นัวนัวคือจินัวเลยเลยมื้อนี้น่ะนะฮะ แป้งนัวเนี่ยเขาจะบ่ใส่หลายเนาะเขาจะบ่ใส่หลาย เอาพ่อแซ่บพ่อนัวพ่อ มึงลนเลยเดี๋ยวนี้
น้ำตาลเด็ก
รูปนึงนึงกวาดออกเลย รูปนึงนึงแล้วแมันออกหมดเลย
เปิดเพลงหมอลำนะเปิดเพลงหมอลำเออเอาเพลงหมอลำเลยเปลี่ยนเพลงเออ
เมื่อเมื่อผู้ชายบอกว่าชอบผู้หญิงหน้าหวานๆโอเคจ้าโอเค
หน้าหวานหวานเกิน
เออหน้าหวานหวานพอไหม
เอา กะปิ
กะปิเนาะกะปิดีตาเรือใบ ใส่หลายๆโลดอันนี้นะ
เขาบอกสบายดีสายฝนตำหมากฮู เผ็ดเผ็ดมาให้แน่แม่ว่าซัดได้เลยแม่
อันน่ะ ต้องฟอนก็เลย
เอ๊ะ
กะปินี่คือแซ่บเนาะกะปินี่คือแซ่บ
อยู่ใส่ว่าซัดวินมาอยู่ใส่
แม่ไผ่
แป้งนัว
แม่ไผ่
ใส่หลายแซบหลายใส่หน่อยแซบหน่อย
ว้า
<laughs>
เอายังใส่อีบอดี้เฮ้ย
ใส่หลายแซบหลายเออเลิศ
ไม่ยัง ไม่ยัง
เอา
เออสิเดี๋ยวจับมีดมาสิแทงกูทีนี้
มาส่งจำปาสักแน่หนึ่งจานโอเคมึงจำปาสักมึงมึงได้ขายเครื่องอะไรได้ขายเครื่องแล้วจำปาสักเนาะโอเคส่งใส่อีกบอกแน่ส่งใส่อีก
ว่านะ
ส่งใส่อีกท่านผู้ชม ให้ส่งใส่อีกท่านผู้ชม
เฮ้ยมึงเอามีดมามึงก็โยนมีดก่อนแหละ
เอา
<laughs> โยนมีดแล้วกูหนีก่อนแล้วกู อ่านคอมเมนต์ได้เฮ้ย
ว้ายใส่ฝน เลยมีประสันมาซนดอดจิ้วแน่น้ำดื่มหัวเสือเอา สาวพรบาวแม็กคู่ที่สอง
เอาปาดได้ไหมอีนี่
ส่งบอแก้วโอเคเอาไปส่งบอแก้ว
ปาดใช่
ไม่อย่างอีกส่งบ้านเกินสามจานโอเค
ปานะ
จานละแสนไหม
โอ้ยมึงอย่าถือมีดนะมาสิบอกเฮ้ย
เอาอ่ะ เอาอ่ะเอ้ยขอโทษ
นะ
อุ้ยคันเราเข้าแต่แก่นี่นะหน่อยนึง ฮะ
ใส่หลายๆเลยเพราะว่า
เอาซอยอีกซอยอีก
กิน เพราะว่ากินมักเล่นหลายเนี่ยน่าจะแบบใส่ใส่ใส่แบลแบลใช่ไหมน่าละคร
อืม
เห็นป่ะหน้าตาจะหมดเห็นป่ะแบลจะมันมันเนียนเนี่ยเห็นป่ะ
เป็นตาแซบเนาะ มือนี่เลขออกอย่างวะ ทรงอยู่ กะลืมเนห้าจาน อุดมไซหนึ่งถุงโอเคโอเคกูส่งอุดมไซมึงจะขายเครื่องดีเองวะทำอะไรสดแต่มาหุงขายพอสุ
ว้าเฮ้ย เอาเปิดหานเลยบ่เฮ้ย
อีฝนเราได้ดีได้ดีฝนเนาะแล้วจะขายแต่มาหุงแล้วเด้ออัตตปือหาจานเนี่ยเฮ้ยมึง
โอน โอนก่อน
ส่งอยู่บ้านหนองแก่แดเออ บ่าวแม็กสองใส่กางเกง ในบอว่าสั้น มึงไปเบิ่งมึงใส่สั้นบอก ใส่ ส่งใส่สมบูรณ์ห้าหกหกว่าสั้น
อุ้ยหอมเวอร์ต้องสั่นก่อนบอก
สั่นเออสั่น
สั่นก่อนนะโอ้ย
ไอ้ฝนมึงรอดอยู่อ่ะ
มา
มึงรอดอยู่อ่ะ
เอาสั่นเด้ อ่าโอ้ยหอมมาก
ปะบูงามแพงหกจานเด้อส้มหวานนัวโบใส่บักเพชรเออ โอ้ยมึงอย่าใส่หลายมึง
เอ อมึง
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
รสแซ่บ
เนาะพ่อไปวัดไปวาได้ยินเนาะ
น้ำปลานี่ซะ
มาใส่น้ำป่าใส่ปลาแดกแล้วก็แล้ว เออ น้ำลายกูแตก
เนี่ย
เยอะเจียลงอาสารวัน สาวปะบูงามแพงโอ๊ยก็งามแล้วเนาะไล่แสดมาสัตว์เอา ตลกทั้งสองข่อยมักเบิงพวกเจ้าวังเวียงสามจานดาวเทียม เอาวังเวียง
รถมึง
ทรงหลวงพระบางในเจ็ดจานอุ้ยเฮามึง เฮามาขายตับบักฮุงไล่สดปะ <laughs> ทาสันปะแดกนะถึกไฟสด
อยากจะบอกว่าทุกคน อยากจะบอกทุกคนใส่น้อยเดียวคือแบบเข้มข้นแห้ง เข้มข้นแห้งปลาแดกเส้น
เห็นคอมเมนต์ทางอยู่บ่เห็นเด้อสวัสดีนะเขตชิบจาน
รส
สี่ร้อยมิลลีเด้อสี่ร้อย
มึง
ฮะ
มิลลีเด้อ
เอาขายปลาแดกกัน
อันนี้เป็นปลาแดกอันนั้นเด้อเป็นปลาแดกน้ำทะเลเฮ้ย
ท่านผู้ชมเราขายปลาแดกกันเถอะ
เป็นปลาแดกทะเลเนาะแมันบอก
ป่าทะเลป่าทะเล
เออเป็นปลาแดกอันป่าทะเลนะจ๊ะไม่ใช่ปลาขอปลาเข่งบ้านเฮานะจ๊ะ
เนาะ เออปลาทะเลนะแม่นะ
ก็บอกเลยเออ
ห้าจานเด้อเมืองกะลืมใส่บักเพชรร้อยหน่วย มึงตัดไม่ทันแม่ลูกค้าสั่งหลายแล้ว ตอนนี้ออเดอร์เข้ามา
ห้ามบอก
รหัส เอ หนึ่ง
รวยหนึ่งสิ
รวยหนึ่งลูกค้าพิมพ์มารวยหนึ่งรวยหนึ่งรวยหนึ่ง รวยหนึ่ง รวยหนึ่งเท่ากับอยากได้จะโคกรวยหนึ่ง
ดู
ลูกค้าอยากได้รวยหนึ่งพิมพ์รวยหนึ่งเท่ากับเท่านั้นคกเออ
ไม่ยังเท่านั้นโคก
รหัส รวย
ตามเบิร์ดแล้วบอกเฮ้ย
ลอลิงวอวีโยยุงรวยหนึ่งแล้วก็เท่ากับเท่ากับจะคกกับเท่ากับมาเด้อลูกค้า
อ๋อเฮ้ยแซ่บแซ่บ กูบอกเลย
น้ำลายไหลสุด
แซ่บกูบอกเลย
ในจานแกง
โอ้คนเบิ่งหลายได้ไหมห้าร้อยคนแล้ว
ทรงสวรรค์นะเขตชิบจานกับต้มเลือดโอ้ยเขามาขายต้มเลือดเขาขายแต่ตับบักฮุง มื้ออื่นไปใส่มา รวยหนึ่งไอ้บ้ารวยล้อลิงโมเมนต์มอฮอเฮือน รวยล้อเรือโมเมนเด้อมื้ออื่นไปใส่เอาอีนี่
อันนี้เพิ่งขายนะบอกขายแบบฮับฮับตัวแทนจำหน่ายคือกันแม่นบอก เอาไปตัวตัวนี้
เออโปรโมทให้คนรู้จักก่อน
โอ้ยทุกคน
มีดน่ะนะ
อันนี้ขอขอได้บอกกล้องหนึ่งเอามา
เอาบูมีดมีดเรา
โอ้ย
ระวังมีด
โปรโมทก่อนเพราะว่านี้สินค้ายังอยู่ไทย
ยังอยู่ไทย
สิเข้ามาลาวในไวๆนี้
แต่ได้ขายดีเนาะเอาขาย
อืม
เดี๋ยวมึง
กูบอกเลยครับ
แซ่บ
มีข้าวเหนียวปะ
มีเข้าไป
เพราะว่า
เอา
แก้พักมึง
ป้ามึง
โอ้ยแบ่งใส่จานนั่น
กูอยากจะบอกเลยว่า
แบ่งใส่จานนั่น
สองจานได้ไหมฮะมึงให้คนอื่นกินน้ำแน่เออบางนี่จะกินผู้เดียว
เออเอามา
เอาก็มานั่งกินเท่ากันแล้วกันแล้ว
มือนี่เลขออกอย่าง โอ๊ยบบ
แซ่บแซ่บแห้ง
เอามาส่งแดเวียงจันทร์รวยหนึ่งเขาขับหาเอ้ยมึงเขาสั่งออเดอร์มาหลายแล้วมึง
มึงอย่าพาแม่อีนี่
เอา
นี่เบิ่ง แซ่บ
ส่งหาสายแดเผ็ดเผ็ดหมักเผ็ดมากหนึ่งเออ ก็เคยตำบักหุ่งเนาะ
อ้าวไม่ไผ่เรา
เพราะว่านู้นนะ
ไม่ไผ่ยังพันมาแต่ว่า มากินให้เบิ่งเซอร์ ใครที่ว่าอยากได้กับบ่ได้แล้วล่ะตอนนี้น่ะ เพราะว่ามันยังพันมา
อืมน้ำลายไหลนะ
เออ
อืมปลาแดกแซ่บมึง
แมน การตำมังหุ่งที่แซ่บต้อง มันขึ้นกับปลาแดกด้วยทุกคนมันต้องขึ้นกับปลาแดกคือปลาปลาแดกบ่แซ่บเนี่ยคือไปเลย ที่ที่มือดีทำใดที่จำเก่งทำใดที่ มีเครื่องครบทำใดตาปลาแดก บ่นัวบ่แซ่บบ่อย่างนี้ คือตุบเลย
แมน
ให้กินดูเบิ่งดู
ปลากระป๋อง
ปลาแดกของเราบ่แม่นปลาน้ำจืดนะจ๊ะปลาทะเลไฮโซมาก
อืม
มางานนี้คือแบบน้อยที่สุดเลยอะ